ดาราหนุ่มเปิดภาพสุดอบอุ่นพร้อมหน้าลูกเมียหลังห่างกันนาน 45 วัน ห่างจากลูกเมียกลับมาทำงานเมืองไทยอีกครั้งจนกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่สำหรับนักแสดงหนุ่มอ้วนรังสิตที่ก่อนหน้านี้บินไปใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวภรรยาสาวชาวเกาหลีใต้ปาร์คฮยอนซอนและลูกชายน้องโรฮาที่ประเทศเกาหลีใต้ ผ่านไปแล้วกว่า 45 วัน แล้วความคิดถึงก็ทนไม่ไหวหนุ่มอ้วนได้ตัดสินใจบินกลับไปหาครอบครัวอีกครั้งพร้อมเผยภาพสุดอบอุ่นพร้อมหน้าพ่อแม่ลูกโดยระบุข้อความว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันตั้ง 45 วัน #วีซ่า F6 #วัคซีน 2 เข็ม #ไม่ต้องกักตัวโดยคราวนี้หนุ่มอ้วนได้ตอบแฟนๆว่ามาอยู่เพียง 1 เดือนเท่านั้นและคราวนี้ก็จะพาครอบครัวกลับเมืองไทยด้วยกัน